จริงๆแล้วเกมเนี้ยนะครับ คือมันจะมีแบบความสามารถพิเศษแบบว่า เราสามารถที่จะบินได้
อินเอลทีอาร์
ดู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 นี่
ไหนไหน
แสงยามเช้า
แสงยามเช้าอันสดใส
คอยดูดาวทุกคน
ไปกันเลยสิวะ
ไอ้เหี้ยเอา
เออกูเลือดสิบเจ็ดด้วยก็เก็บของก่อนดีกว่า
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอ่อ
อ่ะ <coughs> อ่ะ
เลออนนะครับผมอยู่กับ นี่ใครครับ
จินฟ็อกเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ผู้ที่มาพร้อมกับการ พาความยากลำบากมาให้แก่เพื่อนคนนี้
โอเควันนี้เราจะทำอะไรนะ อิด
วันนี้เราจะไป
อิดยาวทีอา
เราเรา จริงๆแล้วเกมเนี้ยนะครับ คือมันจะมีแบบความสามารถพิเศษแบบว่า เราสามารถที่จะบินได้
อิดเอลทีอาร์ ที่อะไร
จริงๆแล้วเราเอ้ยไอ้เกมนี้มันบินได้นะมึงรู้เปล่า
ใช่หรอวะ
เออ
มึงจะบินโชว์กูอะเนี่ย
ไม่เชื่อเหรอ อ่ะมึงคอยดูเดี๋ยวกูกดตูดก่อน คอยดูคอยดู
โอ้โหเอายังยังโอเคเอา
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียยังวะ
นี่มันด็อกเตอร์แอนิโมนี่วะใส่แว่นเนี่ย
ดูดู
อันไหนโอ้ตอนนี้ อ๋อมันต้องถอดของออกใช่ไหมถึงจะบินได้มันหนักใช่ป่ะมันหนัก
เออตัวมันหนักมันหนักเกาะเกาะแม่งหนักเกิน
เกาะไม่หนักเกินมันหนัก
ดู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 นี่
ไหนไหน
แสงยามเช้า
แสงยามเช้าอันสดใส
คอยดูดาวทุกคน
ไปกันเลยสิวะ
ไอ้ เอา
กูไม่ไหว
แล้วเราก็จะสร้างรถกันนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่แล้วนะครับ วันแดงเดือดแห่งชาติ เอ้ามึงมึงกั้นอย่างนี้แล้วกูเข้าไปไงอ่ะ
ด้านไหนล่ะ
ก็หน้าประตูเนี่ย นี่ไงประตูทางเข้าเนี่ย
ถูกเลยถูกเลย
เอาทุกที่อะไรนะโอ้หนึ่งร้อยเลยเนี่ย ว้าว
ด้านหน้าประตูไหนวะ
ไม้ไงเนี่ยประตูเนี่ย
หรอวะ
วันแดงเดือดเลยเฮ้ยทีม ช่วยกูหน่อย
โอเค
พ่อกั้น
เย้รอยเดียวเองขึ้นมาเร็ว
ไหนอะยังไม่ทันได้กั้นเลยทีมกูตาย
ๆไม่ตายละ มาละชื่อ
อุ้ยซอมบี้มันอยู่หน้ากูเนี่ยเพื่อนมันช่วยกูตีอยู่
สวยเลย
เอ้าเฮ้ยมันก็ ชิบหายการช่างอะไรเยอะจัด โอ้ยเหี้ยกูตายกูตายนี่กูตายจริงหัวใจกูเต้นแรงขากูหักด้วยอ่ะตาย
ไอ้ดีไอ้สัตว์ตาย
ตายดิเชี่ยมึงกั้นทางกูกูไปไงอ่ะ
สวยเลย กั้นละ นั่นอันไหนวะ ลวดหนามเหรอ
ต้นหนามเชี่ยอะไรไม่ใช่
กูก็ไม่รู้ละ
ที่มึงเอาอิฐมาวางไว้อ่ะ
อะไรวะ ยิดเลยวะ
ไม้อ่ะไม้วางกันไว้อ่ะ โอ้ย
ใช่เหรอวะ
เออชิบหายแล้วไอ้เชี่ยตอนนี้กูไม่มีที่หนีเฮ้ย
เอออะไร
ทางนี้มันจะไปได้กูหยอกเล่นไปไม่ได้
มันเกิดไหนเนี่ย
กูยังไม่ตาย
มันเกิดมึงเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
กูใกล้จะตายเฉย
กูกั้นหมดกูแล้วกูก็กั้นหมดด้วยนะมึงพูดอย่างเงี้ยกูกั้นแล้วกูก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเลย โชคดีนะ
โชคดีที่อะไร
โชคดีมีแฮง โอ้ย
ถ้ากูตาย
มาแล้วเที่ยงคืนอยู่เลยวะ
เออ ซอมบี้ไปไหนหมดอะหายหมดแล้วไม่เห็นเลยอะ
มันทุบในบ้านนี่แหละกูว่า
กูไม่ได้ยินเสียงทุบนะ
มันยุบหายเลยทีเนื้อวะ
กูอยู่นี่ไงเฮ้ย เอาเชี่ยหมามาแต่ว่าหมาตก แล้วมันทำอะไรวะ อ๋อมันกำลังจะขึ้นไปหามึงเว้ยตอนเนี้ย ว้าวเต็มเลย
อ๋อ ไอทีเล็กเนี่ยมันทำให้เรา Attack Damage ดีขึ้น stamina เสียน้อยลง
กูว่ามาหมดละ
เดี๋ยว
<laughs> หมาแม่งวิ่งมาแล้วก็ตก เนี่ยยิงมั่วหัวระเบิดเลย <laughs> ยิงฟรีสปอร์ตวะเฮ้ย นี่มันอะไรกันนี่
เหลือเดวิลว่ะ
<laughs> มาฟาร์ม
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างอ่ะ มันทำอะไรวะ หมาบักอะหมาบัก เออหมาซอมบี้โดดอะไรวะเนี่ย เพิ่งตีสองนะทำไมมันชิวยังอะไม่เห็นมีอะไรเลย
หมดแล้วเหรอ
ยัง
มันอยู่ตรงไหนของมึงวะเนี่ย
<laughs> มันเขียนว่าคาเฟ่โอเพน
ไหนวะเนี่ย
มันคงบุกไม่มาถึงนี่หรอกมึงเชื่อกูดิ แม่ ขึ้นจากข้างบนนั้นยังไม่ได้เลยกูเห็นแต่วิ่งแล้วก็ตกลงวิ่งแล้วก็ตกแล้วก็วิ่งแล้วก็ตก อะไรก็ไม่รู้
สเต็ปไง มันเป็นสเต็ป กูว่า
อะไรอะ
อยากกินข้าวละ เอาเนื้อมา
เออ กูเดินอยู่กูเดินอยู่ เดี๋ยวเอาเนื้อซอมบี้มาให้กินโอเคป่ะ โอเคป่ะ
ไอ้เหี้ยละเอ้ยกูว่ามันเห็นมีเนื้อเมนูเนื้อซอมบี้ใช่เหรอ
อืม เมนูที่อร่อยที่สุดในโลกอะเนื้อซอมบี้
ซอมบี้
แล้วซอมบี้มาเยอะกว่านี้ไม่เชื่อกู ยิ่งซอมบี้ยิ่งมาเยอะของยิ่งดีนะไม่รู้ป่ะ เมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอวะ
เออเมื่อกี้เนี่ยกูยิงแล้วมันก็ไอ้นั่นสีอะไรเขาเรียกสีวะอันนั้นลงอะ
สีเหลืองอ่ะ
เออลงอย่างเยอะเลยได้กระสุนด้วย
นานนั่นลือ
เออ
เช้าเลย
<laughs>